ไส้ตันทอดกระเทียมหลายๆคนแบบอาจจะแบบรู้สึกเอ้ยมันต้องทำยากแน่เลยเดี๋ยวมาดูกันไม่ยากเลยง่ายๆ เรามาจะทำไส้เทียมทอดกระตันกัน ผลกลับเป็นไส้ตันทอดกระเทียมเหมือนเมนูนี้มีคนเคย request มานะ แต่ว่าอันดับแรกเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการแบบล้างเลิ้งไส้ตันก่อน ผมตั้งน้ำก่อนเพราะว่า ไส้ตันมันต้องต้มก่อน ทีนี้ได้ไส้ตันมาวันนี้ซื้อมาไม่เยอะไม่มากไม่มาย เอาแบบกำลังกินพอดีหั่นหน่อยเดี๋ยวไปล้าง อย่าหั่นหนามากนะเดี๋ยวกินไม่ได้นะ หนาประมาณสักเซนหนึ่งกำลังดี เพราะถ้าเราล้างก่อนแล้วมาหั่นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าไอ้ที่เราล้างอ่ะมันไม่ได้เข้าถึงข้างใน ทีนี้มาดูวิธีการล้างไส้ตันกันว่าจะล้างยังไงให้มัน ให้มันไม่คาวจริงๆแล้วมันใช้กับเครื่องในทุกชนิดเลยนะครับวิธีล้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน อันดับแรกที่ควรจะมี นั่นคือนี่ก่อนเลยเกลือ อันนี้วันนี้ไส้ตันผมไม่ถึงครึ่งกิโลนะน่าจะประมาณสักสามขีดใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาเกลือเนี่ยแน่นอนลดกลิ่นคาว นะครับเกลือลดกลิ่นคาวใช้กับทุกอย่างได้หมดเกลือน้ำส้มสายชูเนี่ยลดกลิ่นคาว นะครับผมแล้วก็แป้งมันถามว่าทำไมต้องใส่แป้งมัน แป้งมันเนี่ยมันจะใช้กับอะไรที่มีเมือกได้ดี ครับปลาหมึกอะไรเงี้ยก็ได้นะเพราะว่าแป้งมันเนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งของมันคือมันจะดูดเมือก ของอาหารทุกชนิดออกมาเลย นะครับผมคลุกเคล้าอย่างนี้นะพี่คลุกเคล้าแบบนี้อ่าแห้งๆก่อนนะ อ่าแห้งๆก่อน นะครับผมไม่ได้เอาไปทอดนะอันนี้ล้างคลุกแบบแห้งๆก่อนก็ได้ให้แป้งมันมันไปเกาะเสร็จแล้วพี่เอาน้ำใส่ล้าง อ่าข้นๆหน่อยแบบนี้ ล้างน้ำเกลือกับล้างแป้งมันขยำไปเลย ล้างออกอีกทีนึง อ่าคราวนี้แหละเมือกกับกลิ่นคาวก็ไปหมดแล้ว จริงๆแค่ล้างแล้วดูด้วยตาก็จะเห็นความแตกต่างของสีนะ เนี่ยตอนแรกๆพี่จะมองไม่เห็นรอยค้ำๆมองไม่เห็นรอยค้ำๆพวกนี้เลยแต่พอล้างเสร็จแล้วจะเห็นแล้วเพราะว่ามันมีเมือกเกาะอยู่แป้งมันอ่ะมันเอาเมือกออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสูตรลับอ่ะคือแป้งมันเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาล้างเกลือกันอยู่แล้วเวลาทำแต่ที่ผมแนะนำเป็นพิเศษคือให้ล้างแป้งมันด้วยก็จะพิเศษ ระหว่างรอเรามาทำเครื่องที่ต้องมีกัน กระเทียมครับพี่เอาลงไปตำในครกกระเทียมไทยหนึ่งกรัมเดี๋ยวไม่เห็นขออภัยเผื่อใครไม่เห็นนี่ แล้วก็พริกไทยพี่จะใช้พริกไทยป่นก็ได้ถ้าง่ายแต่ผมจะบอกว่าพริกไทยเม็ดมันหอมกว่าพริกไทยเม็ดประมาณสักเอ่อ หนึ่งช้อนชาก็พอนะครับพี่อย่าเยอะนะพริกไทยเม็ดมันจะเผ็ดกว่าพริกไทยป่นนะพริกไทยป่นบางทีเขาผสมหรือว่ามันป่นไว้นานแล้วมันก็จะก็จะเผ็ดน้อยลง ล้างด้วยเกลือเสร็จแล้วกับแป้งมันให้สะอาดแล้วก็เอาลงไปลวกครับแบบนี้ เราไม่ต้มจนมันเปื่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราเอาไปทอดเราแค่ลวกให้มันสุกครับพี่จริงๆแล้วการลวกให้สุกเนี่ยเพื่อเวลาทอดเนี่ยจะได้ไม่ต้องทอดนานมันจะได้ไม่แข็งสองการลวกให้สุกจริงเป็นการลดกลิ่นคาวด้วยนะครับ อ่ะพอมันเดือดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้พอแล้วครับพี่พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องต้มนานนะครับพี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมพอผมเอาไปสะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวจริงๆผมต้องพักไว้ให้เย็นผมขอไปโดนน้ำเย็นนิดนึงจะได้เร็วเพราะว่ามันล้างได้นะครับเดี๋ยวเราไปทอดอีกทีนึง ครับล้างไปเลยครับพี่ล้างไปเลยจะได้ยิ่งลดกลิ่นครับพี่ อ่าตอนนี้ก็แทบจะไม่เหลือกลิ่นแล้วเอามาปั๊บทีนี้มาดูวิธีหมักกันครับพี่นะ นะครับรอให้น้ำมันร้อนเลยต้องให้ร้อนๆเลยนะครับลงแป๊บเดียวไม่นาน นี่นะครับกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปใครเลยครับ หนักๆครับพี่กระเทียมพริกไทยอย่าไปยั้งครับใส่เยอะๆครับ เพราะถ้าทอดกระเทียมและกระเทียมพริกไทยน้อยจบ แบบนี้ อ่าแล้วมาดูเครื่องหมักกันอันนี้จะเป็นสูตรที่มีน้ำมันหอยเน้นแบบทอดเร็วๆถ้ามีน้ำมันหอยทอดนานไม่ได้มันจะดำ นะครับใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับใส่ประมาณสักสองช้อนพี่ นะครับเข้มข้นด้วยน้ำมันหอยครับพี่เวลาทอดออกมาสีมันจะดูเกรียมๆไม่ไหม้เพราะน้ำมันหอยเนี่ยปกติเราจะไม่ใส่ในของทอดมากเพราะมันจะไหม้ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับซอสถั่วเหลืองครับอ่า อันนี้ก็ประมาณสักช้อนหนึ่งก็พอครับพี่ไม่ต้องเยอะ น้ำตาลช้อนเดียวแต่ไม่อย่าอย่าพูนนะพี่อย่าพูนเดี๋ยวหวานไปเพราะว่าน้ำมันหอยมีความหวานอยู่ นะครับพอประมาณเนี่ยปรุงสามอย่างนี้ นะครับสำคัญตัวกระเทียมกับพริกไทยถ้าตำใหม่ๆได้อย่างที่ผมทำมันจะหอมครับพี่เสร็จแล้วแป้งพี่ใส่แป้ง แป้งบางๆไม่ได้กินแป้งเยอะ เดี๋ยวผมจะเตรียมทอดแล้ว รอให้มันร้อนจัดๆไม่ต้องทอดนานพี่เอาแค่ผิวด้านนอกมันกรอบเพราะข้างในมันสุกอยู่แล้วเมื่อกี้เราลวกถ้าพี่ทอดนานพี่เคยไปกินไส้ตันบางร้านที่มันแข็งแข็งเหนียวเหนียวไหมทอดนานไปพี่ทอดนานไปอ่ะพี่ร้อนแล้วใส่แล้ว คนไปเลยครับพี่คน คนได้เลยครับพี่แบบนี้ มันมีแป้งครับถ้าไม่คนมันก็จะเกาะเป็นก้อนครับ เนี่ยให้ฟองมันลดลงหน่อยนะพี่ก็ได้แล้ว ฟองมันยังเยอะ ถ้าฟองเยอะแปลว่ามันยังไม่สุกมันยังมีน้ำอยู่ข้างใน เดี๋ยวพอฟองมันลดลดลงพอพี่เริ่มเห็นไส้ตันนี้ก็ได้แล้วพี่ น่ากินมาก ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางแรงหน่อยนะครับ ดูที่กระเทียมเป็นหลักเลยพี่กระเทียมได้ที่เอาขึ้นเลยครับพี่อร่อย อ่ะกระเทียมได้แล้วเนี่ย ดูความเหลืองของกระเทียม นะ ไหนเอาขึ้นเลยครับพี่เอาละอย่าปิดไฟก่อนเด้อเดี๋ยวอมน้ำมัน เอาขึ้นมาก่อนนะครับใครไปปิดไฟก่อนนี่อมน้ำมันแย่เลยนะเนี่ย ง่ายๆเลยนะเห็นไหม ขาวเหลืองแล้วผมจะทอดแบบไม่แข็งไม่เกรียม บางร้านเขาจะทอดจนกรอบเลยใช่ไหมผมว่าทอดแบบกลางๆเนี้ยผมว่ามันไม่มันไม่มันเรียกว่าอะไรมันมันไม่แข็งไม่กระด้างไง ลงไปไฟร้อนๆหน่อยแล้วลงรอให้ร้อนร้อนลงไปปุ๊บฟู่แป๊บเดียว